เชอรี่ ระเบิดทำงาน ลูกระเบิดระเบิด ปุ้ง เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม <coughs> วันเอาโอเคเอามาโอเคนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผม Inongzz เหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Plant vs Zombie นะครับผมโอเคก็ part ที่แล้วเอ้ยวันนี้เรามา part ที่เอ่อ part ที่ห้าแล้วนะครับผมเมื่อวานเรา อยู่ใน part ที่สามซึ่งก็เป็น night ที่สี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในที่แปดนะครับผมซึ่งผมเล่นมาเอ่อ อีกสี่ night นะครับอีกสี่ด่านนะครับผม บอกเลยนะว่าไอ้เลเวลแปดเนี่ยเอ้ยไม่ได้ดิ อี พี สองอ่ะ night สี่ อี พี สามอ่ะ night แปดแต่ผมยังเล่นไม่ผ่านใช่ไหมล่ะเออผมยังเล่นไม่ผ่าน ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ผ่านนะครับ ผมอาจจะหัวร้อนแบบหนักไม่ได้นะครับผมเกมนี้เพราะว่าเสียงแหบนะครับผมอาจจะแหบๆบางบางบางคำนะครับ เพราะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทำไมมันทำไมมันแหบได้นะครับก็ โอเคนะครับผมฟังคำไหนไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับผม มาเดี๋ยววันนี้เราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็มาถึงเลเวลที่แปดนะครับผม โอเคที่อ่าที่ผมเกลียดตัวที่ผมเกลียดนี่นะครับผมก็คือเอ่อตัวของ แดนเซอร์นะครับผม มาเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า จะ เอาตัวไหนไปเนี่ย เรื่องนะครับผมแน่นอนว่า น่าจะเอาตัวเล็กไปนะครับ แล้วก็ เอาผมว่าตอนที่ผมจะไม่เอาตัวใหญ่ไปนะครับ แล้วก็ผมจะเอาตัวยิงเร็วตัวยิง เอาเชอรี่เชอรี่สำคัญมากนะครับ ผมเอาไปดูตา เอาทันตะวันไป เอา เอาเอ่อแดนเซอร์มันจะโผล่มาจากหลุมศพซึ่งเอ่อเดี๋ยวพอถึงใกล้ๆ wave เราก็จะใช้เชอรี่เนาะ แล้วก็เอ่อน่าจะเอาเห็ดไปให้แดนเซอร์กินนะครับ แล้วก็ น่าจะใช้กระสอบเหรอ อืม จริงๆเราจะใช้กระสอบก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช้ครับผมจะใช้กับระเบิดนะครับ โอเคนะครับผมมา เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม <coughs> โอเคนะครับผมแล้วก็อย่างแรกนะครับผมเริ่มมาเราต้องปลูกทานตะวันไปก่อนนะครับผมปลูกทานตะวันไปก่อนนะครับ ปลูกทานตะวันไปก่อนนะครับผมโอเคปลูกทานตะวันไปเสร็จปุ๊บ โอ้อ่าอ่าอาจจะเอาหัวเราะไม่ได้อะเออหัวเราะไม่ได้อ่ะ อย่างมากก็ได้แค่แบบ ตีโต๊ะอะไรเงี้ยเออเอออันนี้อย่างมากนะอย่างมากนะ นะครับผมแต่ วันนี้ผมจะไม่หัวร้อนนะครับวันนี้เราจะเล่นกันแบบใจเย็นๆนะครับผมโอเคนะคนดู วันนี้เราจะเล่นแบบ ใจเย็นๆนะฮะ ใจเย็นๆ นะครับผมใจเย็นไปครับผมไม่ต้องรีบนะครับผมไม่ต้องรีบ เราใช้วิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับผมถ้าซอมบี้มาฝั่งไหนเราก็ปลูก เห็ดน้อยฝั่งนั้นไปเลยนะครับผม ปั๊มตังเพิ่มไป ตอนนี้ซอมบี้ตัวที่สองมาแล้วนะครับผมแล้วก็มาฝั่งนี้แล้วก็ปลูกเห็ดน้อยฝั่งนี้ไปได้เลยครับ ปั๊มตังเพิ่มนะครับผม คลิปที่แล้วนะครับผมแปดนาทีมันมันอาจจะยาวไปหรือเปล่านะครับผมแล้วผมก็ไม่ค่อยตัดอะไรมากด้วยนะครับผมคลิปที่แล้ว เพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมคือคลิปที่แล้วเนี่ยผมอัดไปทั้งหมดนะแปดนาทีสี่สิบก็คือเท่ากับนาทีที่ผมอัดก็เลยที่ผมเอาลงก็เลยเอาลงคือคือเอาง่ายคือผมอัดแปดนาทีสี่สิบไอ้ที่ผมลงมันก็แปดนาทีสี่สิบหรือพูดง่ายๆว่าก็คือผมไม่ได้ตัดอะไรในคลิปออกเลยครับ คือใส่แค่เพลงกับอะไรบางส่วนเดียว เนี่ยผมอาจจะไม่ใช่แปดนาทีสี่สิบอาจจะเป็นแปดนาทีกว่าๆอาจจะไม่ใช่สี่สิบอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่า เออไม่คือผมจะเพิ่มแบบพวกต้นคลิปท้ายคลิปอะไรเงี้ยครับไฮไลท์อะไรประมาณนี้มันก็เลยเพิ่มมานิดนึง โอเคครับวันนี้เราจะเล่นกันแบบใจเย็นนะครับผม นะครับผมแล้วก็เน้น ปั๊มเงินไปนะครับ ปั๊มไปปั๊มไปนะครับ เฮ้ยทุกคนแดนเซอร์มา แดนเซอร์มาบูมบูมเลยนะบูมหนึ่งสองสาม บูมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ผมจะใช้กับระเบิดไปจัดการตัวนี้นะครับผมถ้าทันนะ เฮ้ยทันทันครับ อ้าวไม่ได้ใช้กับระเบิดเลยปะโถเอ้ย ไม่ได้ใช้กับระเบิดเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวอู้ซอมบี้เริ่มมาเยอะนะครับผมก็ต้องใช้ถั่วลันเตาช่วยนะครับ ตอนนี้ เราจะปลูกกับระเบิดไว้ตรงนี้ด้วย นะครับ ปลูกเอ่อสแปมเอ่อตัวนี้ไปอีกสักนิดนึง ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเรามีพืชแบบ เต็มไร่แล้วนะครับ เรามีพืชแบบเต็มไร่เลยนะครับเนี่ย กินเห็ดกินเห็ดครับกินเห็ดกินเห็ดเลยอึ๊บกินเพื่อนเองกินเพื่อนมันกินเพื่อนเลย กินเพื่อนเลยครับกินเพื่อนเลย กินเพื่อนตัวเองเลย เดี๋ยวตัวนี้ก็จะมาเหยียบกับระเบิดของเรานะครับผมมาผมว่าวันนี้เราใช้ได้ว่ะทุกคนผมว่าวันนี้เราแข็งแกร่งว่ะ ปั๊มตังเอาเชอรี่ปั๊มตังปั๊มตังปั๊มตังเชอรี่เชอรี่เชอรี่ปั๊มตังเชอรี่ เร็ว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 เชอรี่เชอรี่ปั๊มตังเชอรี่เร็วเร็ว เอาเชอรี่จะเอาเชอรี่ เร็วเร็ว เชอรี่ ระเบิดทำงานลูกระเบิดระเบิด ปุ้มเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะทุกคนเป็นไงผมบอกแล้วผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วทุกคนผมบอกแล้วคนดู ผมบอกแล้วเออ ปุ้มปุ้มชะดาวปุ้มเป็นไงล่ะโอ้โห บอกแล้วคนดูถ้าเราเล่นแบบใจเย็นนะครับคนดูถ้าเราเล่นแบบใจเย็นเราก็จะผ่านด่านนี้ให้ได้นะครับคุณ โอเคอุ้ยวันนี้ ผ่านผ่านด่านนี้ได้แล้วนะครับผม เย้ ผ่านได้แล้วครับ Destroy Rock Area Leaving a Creator is Wake คืออะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปเนี่ยนะครับผมเราก็จะไปด่านภูได้แล้วนะครับผม เราก็จะไปด่านภูได้แล้วนะครับผมซึ่งพอเราไปถึงด่านภูเราจะมีอะไรครับเราจะมีเออเขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ เอาไม่ทับซอมบี้อ่ะ นี่ก็จะเป็นเออโอเค medium very high นี่ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ French out zombie You can stand and leave a crater that can be แป๊บหนึ่งนะครับคนดู ผมขอแปลก่อนว่ามันแปลว่าอะไร ก็ยังไม่เข้าใจอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ลองใช้ใน อี พี หน้าละกันนะครับ โอเคสำหรับ อี พี นี้ โอ้โห เราผ่านด่าน เอ่อ ที่แปดของไนท์ได้แล้ว โอ้ ดีใจ โอเคนะครับผมมา ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม ใครชอบคลิป Plant versus Zombie นะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย ไปแล้ว วู้